You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ เมื่อมีงบตัว TISCO ออกมานะครับ แล้วก็ ตอนบ่าย TISCO ก็จัด Analyst Meeting เลยนะครับ ก็ดีนะครับ ก็จะได้รู้ทั้งงบแล้วก็วิวไปเลยนะครับ ก็ในตัวงบก่อนเนี่ยงบออกมาดีนะครับ ดีกว่าที่เราคาดไว้ 10% นะครับ ใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดไว้ นะครับ ส่วนตัว Key Message จากตัว Meeting เนี่ยนะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่บวกไม่ลบนะครับ เพราะว่าดูแล้วตัว Asset Quality ก็ยังบริหารจัดการได้นะครับ แต่ว่า Management ก็ยังกังวลเรื่องแนวโน้มในอนาคตหลังจากที่ภาวะการระบาดระลอกล่าสุดเนี่ยมันรุนแรงนะครับ กว่าที่หลายๆฝ่ายประเมินไว้นะครับ แล้วก็แนวโน้มการจัดหาวัคซีนเองก็ยังมีไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องตามดูประเด็นนะครับ ผมเริ่มจากตัวงบก่อนละกันนะครับ ใน TISCO ในแบงก์แรกนะครับ ที่รายงานตัวงบกำไรไตรมาส 2 ออกมานะครับ อยู่ที่ 1,666 ล้านบาทนะครับ ตรงนี้เนี่ย ลดลง 6% Q on Q นะครับ แต่ว่าเพิ่มขึ้น 25% year on year นะครับดีกว่าเราคาด 10% เนี่ยหลักๆมาจากตัวการตั้งสำรองนะครับที่ลดลง กำไรก่อนสำรองเนี่ยหรือ PPOP เนี่ยจริงใกล้เคียงกับที่เราทำไว้เลย นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นไซน์ที่ดีนิดหนึ่งนะครับว่า management ไม่ได้กังวลเรื่อง asset quality มากนะครับ ก็เลยลดตัวสำรองลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยในตัวงบนะครับก็เราคิดว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ NPL ขึ้นนิดหน่อยตามสภาวะการนะครับ แล้วก็ coverage ratio หรือว่าจำนวนสำรองต่อ NPL ทั้งหมดเนี่ย TISCO ยังเป็นแบงก์ที่สูงอยู่ มีถึง 214% นะครับ ซึ่งสูงที่สุดในกลุ่มแบงก์ที่เราดูอยู่นะครับ ประเด็นถัดมานะครับใน analyst meeting เนี่ยก็ โทนเป็นกลางๆนะครับ ไม่บวกไม่ลบมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันที่คุยกันหลักๆนะครับประเด็นแรกเนี่ยที่มีคนคุยกันเยอะ แล้วก็มีคนส่งมาถามผมนะครับ หรือว่ามีคนพูดถึงเยอะก็คือโปรแกรมคืนรถจบหนี้ของ TISCO ที่เขาทำ PR มาเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่า โปรเจกต์นี้นะครับ ผมฟังอย่างที่ผู้บริหารเล่าแล้วเนี่ยผมมองเป็นกลยุทธ์ที่ดี นะครับ แล้วก็มองว่า timing ดีด้วย นะครับ โดย TISCO เนี่ยจริงๆเขาทำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ PR ในวงกว้างนะครับ ก็จะใช้ให้พนักงานสินเชื่อเนี่ยเหมือนกับโทรหาลูกค้าเอาประมาณนี้นะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็คืออยากผู้บริหารอยากได้จำนวนคนมาร่วมโปรแกรมมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำเป็น PR วงกว้างขึ้นมานะครับ โดยกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มี high LTV ก็คือมี จำนวนสินเชื่อต่อมูลค่าหลักประกันเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็อยู่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง นะครับ เป็นการดึงให้ลูกค้าเนี่ยเอารถมาคืน นะครับแล้วก็ถ้าขาดทุนเท่าไหร่เนี่ยเขาจะไม่ได้ตามฟ้องร้องต่อนะครับก็จะไม่เหมือน process ปกตินะครับก็คือยกประโยชน์ให้นะครับพูดง่ายๆก็คือยอม cut loss ณวันนี้นะครับเพื่อดีกว่าที่ไป restructure กันแล้วกลุ่มลูกหนี้ตรงนี้อนาคตก็ไปไม่ไหวอยู่ดีนะวันนั้นเนี่ยมูลค่าหลักประกันที่มันเป็นรถยนต์นะครับมันจะลดลงกว่านี้อีกเยอะนะครับและขาดทุนอาจจะมากกว่านี้นะครับผู้บริหารมองขาดทุนต่อคันเนี่ยประมาณสัก 50,000 ถึง 100,000 บาท นะครับซึ่งแล้วก็จำนวนที่น่าจะเข้าเนี่ยอยู่ประมาณสัก 2,000 ถึง 3,000 นะครับก็ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะต้องตั้งสำรองเพิ่ม มีค่าใช้จ่ายเพิ่มหรือเปล่านะครับเพราะว่าทาง management เนี่ยได้ตั้งสำรองตรงนี้เผื่อไว้อยู่แล้วนะครับดังนั้นถึงว่ามีโปรเจกต์เนี้ยตามนี้ 2,000-3,000 คันนะครับก็ ตัวการตั้งสำรองก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับอีกข้อหนึ่งที่ผมมองว่าดีก็คือว่าช่วงนี้ timing ราคารถมือสองเนี่ยกำลังดีด้วยนะครับดังนั้นขาดทุนจากรถยึดที่หรือรถที่นำมาคืนตรงนี้นะครับก็จะน้อยลงนะครับก็ผมคิดว่าเป็น timing ที่ดีเพราะว่าปีหน้าเนี่ยพอหลายๆแบงค์เริ่มกลับมายึดรถกันแล้วเนี่ย supply เริ่มเข้ามาราคารถมือสองมันจะลงนะครับดังนั้นเนี่ยราคารถมือสองช่วงนี้น่ายึดมาขายเนี่ยผมคิดว่าเป็น timing ที่ดีนะครับดังนั้นเห็นด้วยกับโปรแกรมนี้นะครับแล้วก็คิดว่าเป็นการ loss ปีนี้แหละแต่มันเป็นการทำให้ loss ในอนาคตเนี่ยมันลดลงนะครับ ประเด็นที่2นะครับก็คือตัวการตั้งสำรองนะครับที่ไตรมาส2เนี่ยออกมาน้อยกว่าที่เราคาดนะครับอยู่ประมาณ 1% ของสินเชื่อทั้งหมดนะครับไตรมาส1เนี่ยอยู่ 1.5% Management ให้เหตุผลดังนี้นะครับว่าไตรมาส1เนี่ยเขาตั้งเผื่อ ไว้แล้วนะครับสำหรับตัว ผลกระทบของโควิดระลอก3แล้วก็มาถึงไตรมาส2ก็ยังไม่ได้เห็น ว่ามันมีภาพอะไรที่แย่ไปกว่าที่เขาคิดนะครับดังนั้นการตั้งสำรองก็เลยกลับมาสู่ระดับปกติที่ประมาณ 1% ของสินเชื่อทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ภาพนี้น่าจะไปต่อก็คืออยู่ที่ระดับประมาณนี้ 1% บวกลบนะครับของสินเชื่อทั้งหมดในครึ่งปีหลัง นะครับถ้า NPL ไม่ได้วิ่งขึ้นเร็วมากนะครับ มีตัวเลขกำหนดไว้คือประมาณสัก 3.5% นะครับปัจจุบันอยู่ที่ 2.7% นะครับ NPL นั้นก็มีแก็บมี cushion ตรงนี้อีกพอสมควรนะครับที่ทาง management มองไว้เผื่ออยู่แล้วนะครับ ในมุมเราเนี่ยเราคิดว่า NPL ไม่น่าจะเกิน 3% ด้วยซ้ำนะครับสำหรับกลุ่มสำหรับตัว TISCO นะครับเพราะว่าการปล่อยสินเชื่อของเขาเนี่ยมัน conservative มาก่อนโควิดอยู่แล้วนะครับดังนั้นพอเจอโควิดเข้าไปเนี่ยตรงนี้ก็จะสบายตัวกว่าหน่อยนะครับ ข้อที่2ก็คือตัวสินเชื่อที่ เข้ามาขอรับความช่วยเหลือเนี่ยเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับตอนนี้มีอยู่แค่ 3% ของสินเชื่อทั้งหมดเองก็คือถือว่าน้อยมากนะครับตีซะว่าเกือบทั้งหมดเนี่ย แน่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็น NPL แล้วก็ NPL บวกขึ้นมาแค่ 1% เท่านั้นเองนะครับ กับส่วนที่3คือ TISCO มีการบริหารจัดการ NPL แบบค่อนข้าง active นะครับตรงนี้น่าจะช่วยได้ครับ ส่วนสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับก็คือ TISCO เนี่ยยังคง management ยังคงมุมมองเดิมนะครับว่าอยากจะจ่ายปันผล ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะจ่ายได้ นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ดีกับผู้ถือหุ้นนะครับที่ในช่วงภาวะแบบนี้ที่จะได้ผลตอบแทนกลับไปนะครับอันนั้นเรายังเชื่อว่า TISCO จะเป็นหุ้นที่จ่าย dividend yield ได้ 7% ในปีนี้นะครับสูงที่สุดในกลุ่มแบงก์ นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยก็มาจากตัว structure ก็ด้วยที่เขาเป็นกลุ่มนะครับการ regulate ของแบงก์ชาติเนี่ยมันแค่เป็นตัวแบงก์นะครับธุรกิจบริษัทลูกอื่นๆเนี่ยจึงสามารถจ่ายปันผลขึ้นมาได้เกินโดยที่ไม่ได้โดนบังไว้ของตัวกฎเกณฑ์แบงก์ชาตินะครับนี่คือข้อดีของการที่ของเขา structure มันเป็นกลุ่มนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งที่เรามองนะครับก็คือว่าตอนนี้ TISCO เองมีเงินกองทุนชั้นที่1ต่อสินทรัพย์เสี่ยง เยอะมากนะครับเยอะที่สุดเลยมีอยู่ประมาณ 19% นะครับเกณฑ์ขั้นต่ำแบงก์ชาติคือ 8% นะครับเกินมาเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเราดูสมมุติ optimum level ระดับเหมาะสมสัก 15% ใกล้เคียงกับคู่แข่งเนี่ยนะครับลดลงมา 4% ตรงนี้คือเงินทุนที่คายออกมาได้นะครับอาจจะเป็นปันผลพิเศษเป็นซื้อหุ้นคืนอันนี้ whatever นะครับ คิดเป็นเงินประมาณสัก 7,000 ล้านบาท หรือถ้าตีเป็นต่อหุ้นนั่นคือ 8.7 บาทต่อหุ้นนะครับตรงนี้มันเพิ่ม yield ให้กับผู้ลงทุนได้เนี่ย 9.6% นะครับตรงนี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะ relax ออกมาหลังจากที่มันผ่านช่วงโค้งวิกฤตตรงนี้ไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเรามอง TISCO เป็นหุ้นที่เหมาะกับนักลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับที่ลงทุนมุ่งเน้นปันผลด้วยนะครับแล้วก็ต้องการหุ้นที่ safe นะครับจากโควิดนะครับก็เราคิดว่าตัวนี้เหมาะสมกับนักลงทุนประเภทนี้นะครับเราแนะนำเป็นซื้อนะครับราคาเป้าหมายของเราอยู่ที่112 บาทนะครับมี upside จากราคาปัจจุบันมาสัก 22% ครับ
ได้ครับไอซ์แล้วถามต่อนิดนึงครับเรื่องที่ว่าเมื่อวานที่ผ่านมาก็จะเห็นได้เลยว่าเริ่มมีมาตรการพักชำระหนี้ออกมาแล้วบ้างให้ไอซ์อัปเดตประเด็นนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวไอซ์เปิดไมค์นิดนึงครับ
อ๋อโอเค <laughs> ลืมเปิดไมค์โอเคก็เมื่อวานมีตัว มาตรการออกมานะครับก็ทางแบงก์ชาติเนี่ยกับสมาคมธนาคารก็ออกมา ให้ความชัดเจนนะครับว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้เนี่ย2 เดือน นะครับสำหรับลูกหนี้ SME แล้วก็ลูกหนี้รายย่อยนะครับที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากมาตรการล็อกดาวน์รอบนี้นะครับแล้วก็หรือว่าผลกระทบจากการระบาดของโควิดนะครับที่อาจจะทำให้กิจการต้องถูกปิดไปนะครับหรือว่าพนักงานจะต้องตกงานนะครับก็จะพักหนี้ให้ ในเดือนนี้เริ่มเดือนนี้เลยนะครับแล้วก็เดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งนะครับอันนี้ใช้ได้สำหรับตัวแบงก์พาณิชย์ แล้วก็นอนแบงก์ด้วยนะครับที่อยู่ภายใต้การกำกับของแบงก์ชาตินะครับ ในมุมมองเรานะครับก็คิดว่ามาตรการรอบนี้เนี่ยตรงจุดมากขึ้นนะครับไม่ได้ให้เป็นการทั่วไปเยอะนะครับดังนั้นก็จะไม่เกิด moral hazard เช่นที่ว่าคนที่ไม่ได้เดือดร้อนก็จะเข้าโปรแกรมได้แบบนี้ผมคิดว่าจะมีได้น้อยนะครับแล้วก็ต้องตรวจสอบว่ากิจการไม่ได้รับผลกระทบจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย มีทั้งเป็นข้อดี2ต่อคือ1คือไม่ได้มี moral hazard นะครับข้อที่2ก็คือว่า ผลกระทบกับกลุ่มแบงก์เนี่ย ก็จะน้อยมากด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเขาช่วยเฉพาะคนที่ช่วยที่อยู่ในภาวะแย่จริงๆใน10จังหวัดที่มันมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นไม่ได้ช่วย77จังหวัดเหมือนรอบก่อนนะครับดังนั้นจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยราคาหุ้นแบงก์ได้ปรับตัวขึ้นนะครับผมว่าส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้ว่าผลกระทบเนี่ยดูไม่น่าจะเยอะมากนะครับปัจจุบันเนี่ยสินเชื่อที่อยู่ในการช่วยเหลือเนี่ยอยู่ประมาณสัก 15% ของเชื่อทั้งระบบนะครับนี้แบงก์พาณิชย์อย่างเดียวนะครับก็ เราคิดว่าคงไม่ได้ขึ้นไปถึงระดับแบบ 35-40% เหมือนปีที่แล้วนะครับอาจจะขึ้นเก่งๆอาจจะ 18-19% นะครับไม่น่าจะเกิน 20% ดังนั้นผลกระทบต่อรายได้แบงก์เนี่ยจะน้อยมากแล้วก็การรับรู้รายได้เนี่ยมันไม่ได้รับรู้ตามเกณฑ์เงินสดนะครับมันรับรู้ตามเกณฑ์คงค้าง นะครับดังนั้นตรงนี้การรับรู้รายได้ในงบของแบงก์ยังมีอยู่นะครับดังนั้นผมเชื่อว่ามาตรการรอบนี้คือทำได้ตรงจุด แล้วก็ผลกระทบกับแบงก์พาณิชย์เนี่ยจะน้อยมากด้วยเช่นกันนะครับ
โอเคได้เลยครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ครับสวัสดีครับ